นี่นะคะ เรามาแอบส่องนกตอนกลางคืน เห็นไหมคะ ชัดไหม ขยับไฟหน่อย ตรงนู้น เห็นเป็นตัวนกไหมอะ เห็นเป็นตัวนกไหม เห็นเป็นตัวอะไรอะ
เป็นตัวนกอะไรนกเขาสามตัวก็บอก
เนี่ยเขามันตัวใหญ่เหมือนกันนะ เห็นไหม ที่เรียงกันอยู่สามตัวขาวๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงเนี้ยเขานกเขานอน นอนแบบนี้เหรอ นกเขาไม่นอนแบบนี้อะนกเขาสามตัวมาแอบมานอนอยู่ที่ต้นมะยงชิดที่บ้านนะคะ เห็นลูกมะยงชิดไหมคะ นี่มาส่อง นี่นี่นี่มะยงชิด นี่กำลังโตเชียว มีนกมาแอบมานอนในต้นมะยงชิด นอน โอ้ ถ้ามันพูดอย่างนี้มันไม่เห็นได้ยินเสียงเราเหรอเนี่ย ไม่เห็นหนีเลย
ไม่หนีแล้ว
นี่นะ พอนอนเสร็จแล้วนะ มันมาขี้ใส่ใบ นี่ ใบมีแต่ขี้นก เนี่ย โอ้โหยแอบส่องนก แอบส่องนก นกเขาค่ะ ไม่ใช่นกเรา นกเขา